ทักทายกันจ้า ทักทายกัน บ้านสวนทานตะวันคนท้องถิ่น มื้อนี้เราอยู่พิกัดอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ริมน้ำโขงจ้ะ มื้อวานนี้ไปตลาด เอ่อ อะไรนะ
ตลาดลาน
ลานดอกจาน
จาน
เออ มื้อวานไปแวะตลาดลานดอกจานนะคะ ก็ถ่ายทอดไปนิดหนึ่ง มื้อนี้มาตอนกลางคืนนะคะ ถนนคนเดินเนาะ เอาก็ขึ้นชื่อนะ เป็นที่คล้ายๆเชียงคาน เหมือนเชียงคานเด๊ะเลย แต่ว่าเชียงคานบ้าน เอ่อ บ้านที่อยู่ในถนนเขาอะ มันจะแบบ อ่า ดูลุ่มลึกนะคะ ดูลุ่มลึกดู
ที่หนาคือเจ้าของโรงแรม
อ้าว เหรอ <chuckles> ใครอะ สวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ <chuckles> เพิ่นคือสวยแท้ เพิ่นใส่ชุดเหลืองเลย อุ๊ย รองเท้าสวยมากเลยเนี่ย เอากินเบียร์ไหม เอาก็ซื้อก็กินเดินไปนะ ห่อใส่ถุงเอา จิบไปนำมันจั่งมีความสุข คนถ่ายทำก็ ก็เว้าได้
เจ้าของไปไสน้อ
ก็สิอยู่ในร้านนั่นล่ะ วันนี้เอานี่นะ วันนี้เอานี่ โอ๊ย เป็นตาแซ่บแรง หรือไม่กินล่ะ อ่ะ แล้วแต่เธอนะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันรับ บัง บังคับเธออีก
ร้านนั้นน่ะ
อ๋อ
บ่มีบ่มีคนขายไง เนี่ยว่าจะซื้อเบียร์หาคนขายบ่พอ คนคนคนบ่อยู่ อยู่ไสล่ะ ขายของบาทเนาะ ไปร้านคุณก็ได้เบียร์บุญ ว่า เรื่องเจ้าของบ่อยู่คนขายบ่อยู่
เจ้าไปซื้อไป สแกนจ่ายเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งกับแกล้มนี่
มันบ่พอเด้อสแกนจ่ายมันใส่หมดแล้วเด้
<laughs> ค่าสิได้สะขาย
ข้าจะได้ขายข้าจะได้เงิน
โอ้เพิ่นไปเอาของ
แหนมหมด ออริโอกัน
จะกินตัวนี้ มีถุงบ่คะ ถุงกระดาษมีบ่ <laughs>
แบบพอนะครับ
เดี๋ยวสแกนจ่ายเป็นเท่าไหร่คะนั่นสองอัน หาอะไรกรึบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวสแกนจ่ายก่อน ทำกลมๆห่อให้หน่อยสักที ทำได้ไหม
มุกจุฬาน่ะส่งออกให้เมื่อวานเนาะ
อืม ทำเฮ็ดให้มันขึ้นนะ อันนี้ถือให้นะ ถือนี่ให้นะ ใส่มือ
หมดแล้ว มาเดินไปฝั่งนู้น
หาอะไรแก้ไหม โอ้รองเท้าเยอะเลย เสื้อดำตัวละห้าสิบเก้าบาท ดูไหม ใส่กลับพรุ่งนี้ สวยอยู่นะ แต่ว่าก็เป็นผ้าสองมือสอง ตัวนี้ก็สวยสุดแล้ว ตัวนี้ในหุ่น หากับแก้มหน่อยปะ โอ้เพิ่นมีที่นั่งนำเนาะ
นั่นเด้หมึกย่าง
บ่อยากนั่งไง หาอะไรกินก่อน ตัวเองเลือกเลย เอาแบบไหน นั่นไหม
หมึกสาย
<laughs> คิดเหมือนกันเลย เอาหมึกสายไม้หนึ่ง เอาเป็นตัวด้วย ให้เขาหั่นเป็นแว่น เออ ให้เป็นตัว ตัวละ
ตัวนี้ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบ
หมึกสายก็สี่สิบ
ไม่ไม่เอา เอาตัวเล็กอะสองตัว เป็นห้าสิบ แล้วก็หมึกสายไม้หนึ่งพอ เลือกหน่อย เลือกไอ้ตัวที่มันมีไข่หน่อยนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ เออ แล้วก็ตัวข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย นี่นี่เนี่ย ข้างล่าง เออ เออ นั่นแหละ โอเค ตลาดถนนคนเดิน พิกัดอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี นะจ๊ะ ก็เป็นถนนเส้นนี้จะเป็นเลียบโขง เนี่ย ลงไปเนี่ยนิดหน่อยเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโขงอะ เป็นแม่น้ำโขง
คนละครึ่งเลยบ่ครับ
อ้าวจริงเหรอ มันใช้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเพราะว่า
มันเหลือเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินสดด้วย มีเงินสดป่ะล่ะ
เงินสดก็ซื้อยาสูบหมดแล้ว
มันเหลือเท่าใดเครดิต มันไม่เหลือแล้วเงิน
จ่ายไปยี่สิบห้ามันสิเหลืออยู่
เป็น เป็นเท่าใด ห้า เป็นเก้าสิบใช่ไหมคะ ไม่พอหรอกของคุณไม่พอ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะสแกนจ่ายก่อน อยู่ในทุ่งศรีเมือง อั่น เทศกาลอาหารเนี่ย หมึกสายเนี่ย ร้อยหนึ่งมั้งไม้ส่ำไม้หนึ่งนี่ล่ะ ก็คือคั่ว ๆ คั่ว ๆใส่
เหลือ
อั่น กระป๋องให้เรานะ เออ ร้อยหนึ่ง
เหลือยี่สิบห้าบาทก็สิได้
ฉันสั่งซื้ออุ๊ย ฉันว่าร้อยหนึ่งฉันจะได้กินอยู่มั้ง สองสามหัวนี่ล่ะเฮ้ย นี่ส่ำนี่ล่ะเฮ้ย
สิได้อยู่ห้าสิบบาทเพราะว่าเหลืออยู่ยี่สิบห้า
ร้อยหนึ่ง ไม่เป็นไร เอาไว้ใช้ที่อื่นแล้วเอาอีกไหม
ครับบ่เป็นหยังครับ
เอา เอาอย่างอื่นไหมล่ะ เอาเพิ่มไหม เอาหมึกสายอีกไหม
เอาหมึกสายเพิ่มอีกไม้หนึ่ง
เออ
ครับ
เพราะว่านี่ก็ไม้สี่สิบแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เออ ก็จ่ายไป มันก็จะเหลืออยู่ห้าบาท
ก็สิเหลืออยู่
นั่นแหละ เอาคนละครึ่งไป ยี่สิบอะ <laughs> อยากใช้ <chuckles> มื้อนี้ใช้เบิดแล้ว เหลือห้าสิบ เหลือห้าสิบบาท อยากใช้แรง
ครับ อยากลอง
มองได้ล่ะครับ
ครับอยู่พี่ครับอยู่กับผมครับเดี๋ยวครับ
นี่บ่ คนละครึ่งอยู่มันอยู่คนละกับพร้อมเพย์คนละอย่างแล้ว
อยากใช้อยากใช้
แปดสิบร้อยสามสิบ
อย่าไปไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินชมให้สุดเลย
ของผมมัน สี่สิบบาท
แล้วก็เดินหาแนวกิน
คนละครึ่งสี่สิบนะครับ
ครับคนละครึ่งสี่สิบ
ไม่ใช่ก็ยี่สิบ ไม่ใช่เหรอ
เอาก็ยี่สิบก็ยี่สิบไงมันเหลือยี่สิบห้าบาทใช่ป่ะล่ะ
อ๋อ เออ ๆ อาเข้าใจ
เออ
เออ ๆ ๆ เพราะว่าทางนี้บ่ทันได้เคยใช้ เดี๋ยวเรามาดูอะไร เขาขายอะไรกันเนี่ย จ่ายแล้ว เก้าสิบ บาท
หมดแล้ว
เออ
มื้ออื่นใส่จั่งสิได้ใช้อีก
แต่ว่ามื้อนี้ใช้ไปเบิดสี่ร้อยเนาะ ซื้อของกิน
สามร้อย
เก้าสิบห้า
เก้าสิบเพราะว่าเหลืออยู่ห้าบาท
<chuckles>
หมดเพราะมื้อเช้าเขาเรียกว่าสามสามร้อยว่านั่น
โอ้ มันได้ชามะลิไปสองถุงอะ
เพิ่งจะตรงนี้เองเนาะ ก็ย้อน เราว่ามีโต๊ะมีหยังนั่ง
เออ เราก็จะไม่อยากนั่งไง เราก็จะเดินไง ถ้าจะนั่งมันก็คือตอนที่เราสรุปแล้ว เราจะกลับแล้ว อะไรเงี้ย อยากนั่งอะนะ โอ้ บักหลีดไม้ก็มี ปิ้งบักลิ้นไม้ขาย
ไปเรื่อย
เออไปเดือนไปแล้ว
มันเป็นอย่าง
ราดน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ
ลาดกับบ่บ่น้ำจิ้มเฮ็ดเลยครับ มีแต่สามรส
แยกให้ก็ได้ครับ
แยกไปก่อนฮะใหญ่
ไม่เป็นไร
ลาดไปเลยครับ
คุณนึงกินเผ็ดบ่ได้นะ <laughs>
แยกก็ได้ครับแยก
แยกกันจิ้มเอา เพราะว่าคนบางคนก็กินเผ็ดไม่ได้
คน คนกินหน่อย
เออ ถ้าราดไปบางคนก็บ่กินนำจั่งซี้นะ
กินหน่อยกินหลายเอา
น้ำจิ้มอร่อยเหรอ ไม่ไม่พอเอาไปอีกก็ได้นะคะ น้ำจิ้ม ขอน้ำจิ้มใส่ถ้วยไหมกินกินอยู่นี่เหรอ ใส่ถุง
หมึกสายก็ขาวตั่วเนาะ เห็นบ่เขาขายนำ อั่น ร้านเนาะ หมึกสดน่ะเนาะ มันก็ขาว
เพราะลูกค้าส่วนมากที่มาซื้อสิบ่ค่อยมักกุ้ง
มันจั่งสด
เพราะว่าเป็น
รอปลาหมึก ที่นี่เขมราฐ อุบลราชธานี ฮิมโขง ฮิมโขง
ของไม่ครบมันมีหลายอย่างอยู่
อ่า พาชมไปเรื่อยๆนะคะ
มีทุกอย่าง ส่วน หมอโรงพยาบาลอะไรก็อะไร
ข้าวจี่ ข้าวจี่ อะไรอะ อุ๊ย เข้ามาดูอะหมุนอะไรนี่ หมุนอะไรนี่ หมุนนก ป๊าดติโธ่ อีพ่ออีแม่ หมุนนก นก อะไร นกพิราบเหรอ นกพิราบ นกกระทาหมุน น้ำจิ้มรสเด็ด ตัวละยี่สิบห้าบาททุกคน แต่ถูก เดี๋ยวต้องชิม เดี๋ยวต้องชิม นกกระทา นกกระทาหมุน เห็นพระจันทร์ไหมเนี่ยสวย นกกระทาหมุน
ไหนภาพเนี่ย
เดี๋ยวพาดูนกกระทาหมุน
เอาสองจ้ะ
จ้าตับไหมจ้า
มันเหนียวไหมเนี่ย มันเหนียวบ่คะ น่าสนใจมากเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยกลับมากิน <laughs> อืออยากกินแห้ง นี่ก็หมุนไก่น้อยเลย
ไปว่าที่เขาขายอยู่บ้านเฮามันบ่เป็นนกกระทา เป็นนกกระจอก
นกน้อยๆบ่เออนกกระจอก
เคยซื้อไปกิน
อืม เดี๋ยวเราค่อยมากินนกกระทาหมุน ถ้าเรามานั่งเราก็ไม่ได้เลาะ เขาคงจะไปเลาะกันแล้ว เขาถึงมานั่งคน แต่เราจะเลาะ โอ้โห ไกลอยู่นั่นน่ะ ไกลอยู่นะ
หัวได้แล้ว ที่ให้ไปส่งอยู่บ้านไม่จ่ายป้าค่ะ
อ๋อค่ะ <laughs>
สายขาด
รู้อยู่ ก็ตั้งใจปล่อยมัน โบดำอยู่ไหนโบดำ สัมมปีแฟชั่น อู้มันก็ไกลอยู่นะ เราจะเดินไหวไหมเนี่ย กิโลอยู่มั้งเนี่ย นี่เดี๋ยวโบดำแต่บ่มีเงินเศษบ่ อะไรอ่ะ
มีอยู่ห้าสิบบาท
เออ เมี่ยงคำ
ตอนแรกมาขายทั้งหมด
เมี่ยงคำกันไหม อะไรอ่ะ ทอดมันปลา กินบ่
ขนาดหมูกรอบ
ตัวเองอยากหาหมองกินบ่
บอกว่า
ตอนเนี้ย
ย่างไปเรื่อย
อืม โทรศัพท์ฉันก็ไม่ค่อยดีแล้วแหละ มันร้อน
ๆโอ้ย
<laughs> มันคืออีหยังแอบแซ่บ <laughs> ตำส้มเท่านั้นแหละปากโบ ส้มตำปากโบ แอบแซ่บ อุ้ยน่ากินมากเลยกระเพาะปลา มันก็ไม่มีที่ให้เราหยุดกินเนาะ มีแต่ระเบียงบ้านเขาเจ้าพู้นแหล้ว กล้าไปนั่งไหมล่ะ อืม ระเบียงบ้านเขาเจ้า ปวดขาแล้วเนาะ อู้ ลูกชิ้นยักษ์เป็นตาแซ่บแท้ ซื้อลูกชิ้นยักษ์ไปกินตอนกลางคืนเนาะ สิบไม้แถมหนึ่ง ไม้เท่าไหร่ อู้ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง ลูกชิ้นยักษ์ โอ๊ย จะเดินไปถึงไหนแล้วปวดขาจัง เออ แวะลงไปริมโขงนี่ไป เดี๋ยวเราแวะลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ ปวดขา อุ๊ย เสื้อดำตัวละสี่สิบเอง สวยดี โอ้ ปลา ร้านเหล้าตัวนี้ เออ เอาแล้วเราจะไปไหนเนี่ย หาที่นั่งแถวนี้ก่อนแป๊บนึง มันไม่ไหวแล้วปวดขามากเลย ไม่มีที่ไป ขอนั่งนำเพิ่นนี่แป๊บนึง <laughs> เออ นั่งขา เอาพักขาแป๊บนึง
นั่งนะครับมันจะเก้าอี้เครื่องทึม
เออ มันปวดขาน่ะ ย่างได้ก็ปวดขา แป๊บนึง พักก่อนเดี๋ยวค่อยเดินต่อ เดี๋ยวพักยกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปต่อนะ เดี๋ยวตามต่อนะคะ